อย่าเรียกว่าว่าบ้านเลย เรียกว่าที่ซุกหัวนอนของเธอดีกว่าใบ สองใบนะคะ สามใบ
สัญญาโตไปจะเป็นคนดีค่ะ
โตไปจะเป็นคนดี
ขอเล่าย้อนไปถึงวันนั้นนะครับวันนั้นผมและทีมงานเนี่ยก็ลงสนามนะครับลงพื้นที่ไปตระเวนเอาของข้าวสารอาหารแห้งไปแจกจ่ายนะครับไปช่วยเหลือคนดีที่ย่านตลาดคลองเตยตอนนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าอากาศมันร้อนมากแล้วเราก็ต้องการรถเข็นนะครับเพื่อบรรทุกนะครับสิ่งของเหล่านั้นเพื่อไปมอบให้
พ่อไม่อยู่แล้ว
ฮะมีแต่คุณคุณคุณแม่คุณพ่อไม่อยู่แล้วเหรอ คุณพ่อเป็นอะไรครับ
คุณพ่อโดนไฟดูดตายตั้งแต่หนูยังเล็ก
ทุกวันนี้อยู่กับใครครับ
ๆ อยู่กับแม่
อยู่กับแม่ใช่ไหมอยู่ตรงไหนครับ
แล้วก็น้อง
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงตรงตรงตลาดคลองเตยนี่ใช่ไหมโอเค คุณแม่ทำอะไรครับ
พวกล้างจาน
อ๋อคุณแม่ไปล้างจาน
ตามร้านอาหาร
อ่าแล้วคุณแม่กลับมากี่โมง
กลับมาบางวันก็สองทุ่มกับสามทุ่ม
โอเคหนูอยากช่วยคุณแม่อะไรบ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อย ถ้าช่วยได้อยากช่วยแม่อะไรบ้าง
ก็อยากทำงานแล้วก็หาเงินช่วยแม่
แม่ผมตอนนี้ผมอยู่กับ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 น้องกิฟแล้วก็น้องเก๋นะ จ้าสู้ๆนะครับสู้ๆนะขยันขยันนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะแม่นะ ค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือว่าหนูก็เป็นแบบเขาแต่ว่าหนูดีกว่าเขาหนูได้ทำงานแต่ว่าเขาไม่มีงานแล้วก็ไม่มีคนดูแลด้วย พอสี่ทุ่มเขาก็ต้องไปนอนอยู่กับหนูพอสักพักหนึ่งเขาก็มาเด็ดใบยะนางตรงนี้ค่ะ
เด็ดใบยะนางไปทำอะไร
เด็ดเอามารับจ้างไว้กินเป็นรายวันค่ะวันละเจ็ดสิบบาทเนี่ยค่ะคนที่ไปเอาใบยะนางป่าป้าคนนี้คอยช่วยดูเหมือนกัน ในละแวกนี้ก็ช่วยดูเขาแต่ว่าค่าบ้านอ่ะเราไม่เราช่วยเขาไม่ได้แม่เขาอะกำลังจะย้ายเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาไล่อะค่ะเขาบอกว่าติดหนี้หมื่นหนึ่งเขาไม่ให้อยู่นะรักเขาพูดคำนี้ค่ะ
พี่อยากจะช่วยหนูนะกลับมาวันนี้นะ
จ้ะ
กลับมาวันนี้หนูช่วยเอาตังค์ตรงนี้นะคะ เอาให้แม่หนู นะคะ โอเค ครับครับอ่าหนึ่งพันบาทนะคะหนึ่งใบ
ขอบคุณค่ะ
สองใบนะคะ สามใบ พี่รบกวนหน่อยหนูช่วย หนูช่วยเอาเงินเนี้ย เอาให้คุณแม่ คืนนี้ที่คุณแม่กลับมาได้ไหม ได้ไหม
ได้
แล้วพี่ขออย่างหนึ่งหนูบอกคุณแม่ว่าหนูรักแม่นะ
หนูรักแม่นะ
โอเคนะพูดอย่างนี้นะ โอเคนะเก๋จ๋าสัญญาพี่ด้วยมาสัญญานะโอเคขอทั้งสองคนเลยสัญญาสัญญา
สัญญาต่อไปจะเป็นคนดีค่ะ
โตไปจะเป็นคนดี
โอเค
แม่สู้ๆนะ
โอเค
แม่สู้ๆนะ
แล้วก็แล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะเหมือนคุณแม่ของหนูค่ะ
ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะเหมือนคุณแม่ของหนู
แม่ แม่ของหนูค่ะ
โอเคค่ะสู้ๆนะไปแล้วนะเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะโอเคขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะจ๊ะสู้ๆนะบ๊ายบายนะโอเคถ้าพี่มีโอกาสพี่กลับมาช่วยนะโอเค